นี้ที่ทงหน้าน้องค่ะพี่น้องคะมาเลาะเบิ่งเขาก่อนหลังจากที่หว่านปุ๋ยไปแล้วแล้วก็น้ำมันขึ้นมาหัวหนึ่งแล้วถือว่าเอิ้นว่าขึ้นเป็นหัวได้เป็นยังไงเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งเลยค่ะ ไกลหน่อยเด้อแต่มันก็บินเสรินไปเสรินมาอยู่พุ่นโอ้ มันมากินหอยตัวนั้นมากินหลายๆในสู คุณนะพี่น้อง หลายตัวอยู่เด้ ยืนซาบลาบอยู่ทงไห้พุ่นนะอยู่คันแท่หน้าพุ่นนะ มันจะมากินหอยดีมากเลยนี่บ้านยายท่อนก็เลยมีนกปากห่าง กำจัด ศัตรูข้าว <laughs> ค่ะพี่น้อง ทรงรถแล้วก็สู้ข้าวได้แต่ว่าพี่น้องขามาทางทางผีเด้อหันมาเบิ่งทางผีก็ทรงมีหญ้าพี่น้องเอ้ยหญ้านั่น พูดน่ะเห็นว่าต้นต้นหญ้านะ หญ้าผักกาดหน้าบ้านยายท่อนเอิญน่ะเห็นไหมมันจะปนอยู่กับข้าวนะคะพี่น้องโดยภาพรวมเขายายท่อนกับสูน้ำได้เนาะพี่น้องเนาะ พอเสียมาอีกก็คือหญ้าผักกาดหน้าแต่ว่าหญ้าผักกาดหน้ามันก็บ่ได้มีพิษภัยกับต้นเขารุนแรงไปได้หรอกพี่น้องเพราะว่าเขาโตมาสักพักอายุไขเขาจะสั้นแล้วเขาก็จะยุบไปของเขาเองเนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็โอเคซิกาเลตอยู่พี่น้องขานี่นะเบิ่งแน่ โอ้มีนกมาพร้อม บัดนี้ยางลงกันแท่หน้ามาเบิ่งไก่ๆเด้อบัดนี้วังหันยืนเบิ่งเทิงคู่น้องมันเห็นหญ้ามาไกลๆด้วยความสวยงามใกล้ๆบัดที่นี่น้ำมาหัวหนึงแล้วยุบลงไปลงไปแล้วค่ะพี่น้องเขาก็แตกกอแล้วเห็นบ่ตอนนี้เขากินปุ๋ยเรียบร้อยพี่น้องเคี้ยวเหนียวเหนียวข้าวเหนียวกีบเดียวลำต้นสูงแข็งแรงไม่ล้มเหมาะกับที่ลุ่มต่ำนาเป็นแอ่งกระทะหนาวไปใส่สำหรับผู้ใดที่ซื้อพันธุ์เขาก็จะทอดไปปีกายแล้วเป็นยังไงตู้เจ้าเอาไปดำแล้วไปว่านแล้วงามละไปและสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เด้อปีนี้เอาให้ทันหมู่เด้อพี่น้องเด้อติดตามเบิ่งตอนจนเขาถอกออกร่วงผลละว่าสิล่มซ้ำใดหรือว่าสิบ่ล่มเพราะว่าปีที่แล้วก็บ่ล่มเลยพี่น้องอย่าท่อนทายสู่เบิ่งเนาะเบิ่งแน่งามประทับใจแห้งถึงจะมีหญ้าเป็นหม่องเป็นบ้องเป็นอันกะยากับเรื่องธรรมดาเนาะบ่แม่นว่าสิเรียบเลยเพราะว่าบ้านยายท่อนเนี่ยไม่ได้ใช้ยาคุมหญ้ายาปราบศัตรูพืช บ่ได้สารเคมีใส่สารเคมีอีหยังเลยนะคะพี่น้องเบิ่งแน่อุ้ยแต่ก็จอดกันละเด้ค่ะพี่น้องนี่นะ พอใจแห้งเขียวเหงาเหงาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะลงมากเบิ่งไกลๆจังหูว่างามเขากระไดพี่น้องติดตามดูตอนต่อไปเนาะสิเปรียบเทียบค่ะพี่น้องแต่ว่ายายท่อนนี่ดำแต่หัวปีคักอยู่อันนี้นะดำแต่หัวปีมันก็เลยทันน้ำพี่น้องมาแต่น้ำมาแต่หัวปีนี่ก็บ่มีปัญหาค่ะพี่น้องแต่ก็ก็มีเจ้าอื่นอยู่พี่น้องที่เพิ่นดำลาแต่ว่าน้ำมาแต่หัวปีบัดนี้มาเบิ่งอีกธงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะธงที่เพิ่นหัวกระดำแล้วเป็นจังใดที่ยายท่อนมาถ่ายถึงเทื่อนึงหั่นล่ะน้ำน้ำเหยียบเขานะพี่น้องก็คือเห็นอยู่ทั้งหลังแหละค่ะนั่น โอ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย สงสารน้องข้าวจังเลยน้ำมาหัวหนึ่งเบิ่งหันที่ว่าตกเล็งๆพี่น้องคะตอนนั้นเพิ่นดำหัวก็แล้วเนาะบัดที่นี่น้ำมันก็มาเลยแหมมันก็ท่วมบัดที่นี่เขาก็ต้นน้อยยังบ่ทันได้ติดเลยหลังจากนั้นเห็นบ่ โอ้ยเป็นตาสิโตน หวังว่าคันบ่ตกติดต่อกันมาอีกเขาก็สิฟื้นโตขึ้นมาพี่น้อง ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มต่ำพุ่นนะก็เสียหายหลายเติบอยู่ของเราก็ได้แถวนี้พี่น้องพุ่นขึ้นไปเลยสำหรับผู้ใดที่ดำตั้งหัวปีคือจังทงพุ่นจังซี่เพิ่นก็เพิ่นก็รอดเนาะเพิ่นก็รอดเพิ่นก็สู้เท่าได้สู้น้ำได้ แต่ว่ามึนหันมาเบิ่งทางพี่พี่น้องเห็นบ่นี่เห็นไหมนี่ล่ะ ก็ว่ามันฝนสิมาหลาฝนบัดมาแต่หัวปีก็เป็นจังซี่แหละเสี่ยงดวงอยู่เด้เศร้าไห้เศร้าหน้าเฮาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดดำแต่หัวปีก็โชคดีไปเข้าสู่น้ำได้พี่น้องขาเบิ่งแน่เบิ่งตรงนี้นะ สงสารแม่โพธิ์ศพแต่ว่าก็อย่าฝ่าวเนาะพี่น้องซ้ำๆนี่ยังถือว่ารอดอยู่นี่นี่คันแม่นฝนบ่ตกมาเหยียบอีกโอ้แต่ก่อขึ้นเที่ยวรุ่นนี่ดูถูกบ่ได้เด้พี่น้องนี่ก็ได้ตึบคือกันเด้นี่ก็ได้ ต้นธงทั้งนี้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องขาเบิ่งนี่ น้ำท่วมหมดเลยตรงนี้น่ะเพิ่นดำหน้าแล้วเด้ดำหน้าบางดำหน้าแล้วปุ๊บน้ำก็มาเลยเห็นบ่ยายทนขึ้นมาถ่ายสู่ตุเจ้าเบิ่งพอเห็นใบวี่น้อยๆบัดได้ทงพุ่นเห็นบ่พุ่นเพิ่นดำแต่หัวปี มันก็สูงกว่าหม่องนี้คือว่าล่ะมันก็เลยยั่งเบิดสตัวเบิ่งแน่โอ้ย บ่เหลือแล้วค่ะพี่น้อง ตรงนี้นะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าน้ำท่วมซ้ำใดพี่น้องนี่ค่ะ เห็นบ่ท่วมแล้วก็เห็นแตะไววี่เหลือน้อยๆเขาก็แห้งหัวดำแล้วยังบ่ทันติดเลย หลังจากน้ำลดแล้วพี่น้องก็เป็นอย่างสภาพที่